สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ นักเรียนชั้นป.1 วันนี้คุณครูก็นำหน้าที่ 7 มาสอนให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลย หน้าที่ 7 วันนี้นะครับเป็นการร้องเพลงนะครับ เรามาฟังเพลงกันซึ่งเป็นเพลง A B C D นั่นก็คือเพลงอ่านตัวอักษรนะครับ ภาษาอังกฤษทั้ง 26 ตัวนะครับผมเข้าไปดูในรายละเอียดกันเลยครับ นี่นะครับคือตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับที่จะต้อง ให้นักเรียนศึกษาแล้วก็หัดเขียนนะครับ โอเคครับมาฟังเสียงเพลงกันก่อนนะครับผม 1 2 3 ฟังเพลงครับ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Happy, happy we will be when we learn our ABCs.
เห็นท้ายประโยคของเพลงนะครับ มีคำว่า happy happy we will be when we learn our ABCs นะครับ คำอ่านนะครับนะ happy นี่คุณครูเขียนให้แล้วนะครับ happy happy we will be นะครับนี่อ่านว่า we will be แล้วก็ข้างล่างอ่านว่า when we learn our ABCs นะครับ when we learn our ABC Happy Happy นักเรียนคงอยากเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับนะแปลว่ามีความสุขนะครับ มีความสุข มีความสุข we แปลว่าพวกเรานี่นะครับคำแปลอยู่นี่ตามเมาส์คุณครูชี้นะครับ will แปลว่าจะนะครับ will W I L L นะครับ อ่านว่า will แปลว่าจะ be แปลว่าเป็นอยู่คือนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเป็นในที่นี้ก็คือเราจะมีความสุขนั่นเองนะครับ โยกมาจากประโยคข้างหน้า มีความสุข มีความสุข พวกเราจะมีความสุขนั่นเองนะครับนะคำว่า will be ในที่นี้ When we learn our ABCs เราจะมีความสุขเมื่อนะครับ when ตัวนี้แปลว่าเมื่อนะครับ ไม่ได้แปลว่าเมื่อไหร่นะ เพราะมันอยู่ในประโยค when อยู่หน้าแปลว่าเมื่อไหร่ when อยู่ในประโยคแปลว่าเมื่อนะครับ นักเรียนจำกฎไวยากรณ์ตรงนี้ไว้นะครับ when อยู่หน้าประโยคแปลว่าเมื่อไหร่ when อยู่ในประโยคแปลว่าเมื่อ we และพวกเราทั้งหลาย learn เรียนรู้นะครับ our ของพวกเราเรียนรู้อะไรครับ เรียนรู้เพลง ABC นะครับของพวกเรา นี่นะครับ คุณครูแปลแล้วเมื่อพวกเราเรียนเพลง ABC นะครับ คือ ABC ของพวกเรา โอเคนะครับ เป็นว่าหน้าที่ 7 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันใหม่หน้าที่ 8 นะครับ นักเรียนทุกคนสวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright. Okay, okay.